ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์นะครับ ฉะนั้นการที่ดาวเสาร์หรือดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีณเรือนตัวเองแบบนี้นะครับ ก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีมังกร มีจุดของการมั่นคง มีจุดของการเข้มแข็ง มีจุดของการที่ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแหละครับ เรียกได้ว่านะครับชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้ ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวในชีวิตกันเลยทีเดียวครับ เพราะอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวเสาร์ของคุณโคจรเป็นเกษตร และก็ไม่มีดาวร้ายๆมาเบียดเบียนในช่วงเวลานี้ ก็ถือว่านะครับชีวิตของชาวราศีมังกรมีความราบรื่นในชีวิตของคุณเป็นอย่างดีเกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกรก็คือดาวศุกร์นะครับ การที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของปุตตะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของพฤษภแบบนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับคุณจะมีเกณฑ์การงานที่ดีเกิดขึ้นนะครับหรือนะครับในช่วงเวลานี้คุณจะมีแรงใจแรงกายในการขับเคลื่อนพลังงานกับความสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดีครับหลายๆคนที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้หรืออยากเปลี่ยนแปลงงานใหม่อยากเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมากๆกันเลยทีเดียวล่ะครับหรือได้สมปรารถนาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าภพเรือนปุตตะเป็นภพเรือนแห่งการริเริ่มหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนั่นเองครับใครคิดจะเริ่มต้นธุรกิจหรือใครคิดจะมีรายได้เสริมเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเป็นอย่างดีครับรีบลุยเลยครับเพราะว่าจังหวะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14กรกฎาคมเป็นจังหวะที่ดีมากๆในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีเรื่องราวของความสำเร็จเกิดขึ้นมักจะมีเรื่องราวของการลงตัวเกิดขึ้นเป็นอย่างดีนั่นเองครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหลังจากวันที่14กรกฎาคมเวลา 20:30 น.เพราะจังหวะนั้นดาวศุกร์จะหลุดออกมาแล้วครับจากตำแหน่งของเป็นเกษตราธิบดีณเรือนปุตตะเข้าไปสู่ในเรือนของอริครับอริก็คือเรื่องราวของปัญหาเรื่องราวของอุปสรรคเรียกว่าการงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคเข้ามามีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขมีปัญหาให้คุณต้องฝ่าฟันอยู่นะครับหรือเรียกว่าการงานอาจจะมีจุดอึดอัดอะไรบางอย่างสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจอาจจะเกิดขึ้นนั่นเองหลังจากวันที่14กรกฎาคมเพราะฉะนั้นใครที่ต้องรีบตัดสินใจหรืออยู่ในช่วงการตัดสินใจอะไรที่สำคัญก็ต้องรีบตัดสินใจนะครับให้เสร็จหรือให้จบก่อนวันที่14กรกฎาคมเพราะว่าถ้าเกิดรอหลังจากวันที่14กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคค่อนข้างที่จะมีปัญหาและก็ไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในสิ่งที่คุณคาดหวังนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมังกรก็คือดาวพระราหู การที่ราหูของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเมษนะครับราหูณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคหรือเรียกว่าให้คุณกับชาวราศีมังกรอยู่นะครับส่งผลให้การเงินของคุณนะครับมีแรงขับเคลื่อนไปได้อย่างดีหรือมีเรื่องราวของการเงินที่เข้ามาแบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่นะครับหรือเรียกว่านะครับบางทีการเงินก็ไม่ต้องขวนขวายอะไรมากมายก็ได้มาง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณก็ค่อนข้างที่จะมีจุดที่ดีกันเลยทีเดียวแหละครับโดยเฉพาะนะครับดาวการเงินของคุณจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับหลังจากวันที่7กรกฎาคมเมื่อจังหวะของมฤตยูนะครับยกออกจากเรือนเมษนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภช่วงจังหวะนั้นนะครับการเงินของคุณก็จะเริ่มลงตัวขึ้นดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นราบรื่นมากขึ้นนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายลงไปนะครับเพราะว่ามฤตยูเมื่ออยู่กับราหูก็ยังกระตุ้นในเรื่องราวของการที่จะส่งผลทำให้เงินของคุณมีจุดของการมีปัญหาเกิดขึ้นได้เงินของคุณมีจุดของการรั่วไหลออกขึ้นได้นะครับแต่พอหลังจากที่มฤตยูย้ายไปแล้วจังหวะนี้ครับการเงินของคุณก็จะเริ่มลงตัวมากขึ้นการเงินของคุณนะครับก็จะเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมเกิดขึ้นนั่นเองครับยิ่งจังหวะนะครับที่ดาวอังคารเข้ามาประกบคู่กันกับดาวพระราหูแบบนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองเพราะดาวอังคารนะครับมาจากภพลาภะภพแห่งโชคลาภนะครับก็ยิ่งเรียกว่านะครับอังคารกระตุ้นให้ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เงินแบบฟลุกๆหรือเงินจากความโชคดีหรือเงินจากความช่วยเหลือเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะหลังจากวันที่7กรกฎาคมอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังอะไรที่จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินของคุณก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับส่งผลทำให้การเงินของชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมโดยเฉพาะหลังจาก7กรกฎาคมเป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นการเงินที่ค่อนข้างที่จะแก้ไขปัญหาหรือคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆให้ดีเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนมีแต่เรื่องราวบวกๆเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับต้องบอกว่านะครับความรักของชาวราศีมังกรถือว่ามีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนโสดนะครับคุณลุ้นได้เลยครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14ช่วงเวลานั้นนะครับความรักของคุณถือว่าลงตัวเลยทีเดียวเพราะเรียกได้ว่าดาวศุกร์นะครับเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของตัวเองในวันที่1จนถึงวันที่14นั่นเองครับจังหวะที่อยู่ในภพปุตตะปุตตะเป็นเรื่องราวของการได้เริ่มต้นหรือริเริ่มอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นความรักมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นหรือริเริ่มอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับความรักของชาวราศีมังกรมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขมีโอกาสที่คุณจะสุขและก็สมหวังได้เจอคนรักที่เกิดขึ้นหรือคนโสดมีโอกาสที่จะสละโสดเกิดขึ้นได้ในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14ครับช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวที่คุณจะได้รับความรักที่ดีๆที่สมปรารถนาสมหวังเกิดขึ้นได้นั่นเองครับหรือนะครับความรักของคนที่นะครับมีแฟนอยู่แล้วหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันความรักของคุณก็จะราบรื่นเป็นอย่างดีแหละครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14แต่ก็จะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับหลังจากวันที่14เป็นต้นไปเมื่อดาวศุกร์ยกเข้าไปสู่ในเรือนของอริปัญหาต่างๆอาจจะเกิดขึ้นความไม่เข้าใจ อาจจะมีเข้ามานะครับทำให้คุณนะครับมีความขัดแย้งกับคู่ครองเกิดขึ้นได้ทำให้คุณนะครับอาจจะมีเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันนะครับก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณมีความรักไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่หรือไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่หลังจากวันที่ 14 เป็นต้นไปนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนะครับต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับถือว่าชาวราศีมังกรมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นได้เยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่มีโอกาสที่คุณจะก้าวหน้าเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่คุณจะสามารถนะครับมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือในเรื่องของความรักก็แล้วแต่นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าเป็นความรักที่ลงตัวกันเลยทีเดียวฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีมังกรก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวแหละครับที่จะทำให้คุณนะครับมีความสุขเกิดขึ้นได้นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ